นายท่านสวัสดีค่ะอลิสายินดีช่วยเหลือค่ะการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีและทำให้ผู้ฟังสนุกนั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างผสมผสานกัน ลองพิจารณาองค์ประกอบเหล่านี้ดูนะคะ หนึ่ง เรื่องราวที่น่าสนใจ พล็อต ความขัดแย้ง conflict เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวที่ดี ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นระหว่างตัวละครกับตัวละคร ตัวละครกับธรรมชาติ ตัวละครกับสังคม หรือแม้แต่ภายในตัวละครเองความขัดแย้งนี้จะดึงดูดความสนใจของผู้ฟังและทำให้พวกเขาอยากรู้ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร จุดพลิกผัน Turning Point เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของเรื่องราว ทำให้เรื่องราวไม่น่าเบื่อและสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ฟัง โครงสร้างเรื่อง Structure การจัดลำดับเหตุการณ์ที่ชัดเจน อาจเป็นแบบเส้นตรงเรียงลำดับเหตุการณ์ตามเวลาหรือแบบไม่เป็นเส้นตรงการเลือกใช้โครงสร้างที่เหมาะสมจะช่วยให้เรื่องราวเข้าใจง่ายและน่าติดตาม ความสมเหตุสมผล plausibility แม้จะเป็นเรื่องแต่งแต่เรื่องราวควรมีความสมเหตุสมผลในระดับหนึ่ง ทำให้ผู้ฟังเชื่อได้และดื่มด่ำไปกับเรื่องราว สอง ตัวละคร Character ความน่าสนใจ Interesting Character ตัวละครควรมีความเป็นเอกลักษณ์ มีบุคลิกที่ชัดเจน มีเป้าหมาย มีความขัดแย้งภายใน หรือมีการพัฒนาตัวละครตลอดเรื่อง ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมโยงและอยากรู้จักตัวละครมากขึ้น ความสมจริง Realistic Character แม้จะเป็นตัวละครสมมุติแต่ควรมีความสมจริงในระดับหนึ่ง มีข้อดีข้อเสียมีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร Character Relationship ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและน่าสนใจระหว่างตัวละครจะช่วยเพิ่มมิติให้กับเรื่องราว สาม บรรยากาศและการบรรยาย Setting and Description การสร้างบรรยากาศ Atmosphere การใช้คำบรรยายที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้กับเรื่องราว เช่นบรรยากาศที่น่ากลัวตื่นเต้นโรแมนติกหรือสงบสุขจะช่วยดึงดูดอารมณ์ของผู้ฟัง การใช้คำบรรยาย Description การใช้คำบรรยายที่ชัดเจนและมีชีวิตชีวา ช่วยให้ผู้ฟังเห็นภาพได้ยินเสียงและรู้สึกถึงสิ่งต่างๆในเรื่องราวได้อย่างสมจริง สี่ การเล่าเรื่อง Narrative มุมมองในการเล่าเรื่อง Point of View การเลือกมุมมองในการเล่าเรื่องที่เหมาะสม เช่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สามหรือมุมมองแบบอเนกบุคคลจะช่วยสร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องราว จังหวะและการเล่าเรื่อง Pacing การควบคุมจังหวะในการเล่าเรื่อง บางช่วงอาจเล่าเร็วบางช่วงอาจเล่าช้าเพื่อสร้างความตื่นเต้นความลุ้นระทึกหรือความน่าสนใจ ภาษาและสำนวน Language and Style การใช้ภาษาที่ชัดเจนกระชับมีชีวิตชีวาและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเรื่องราว การใช้เสียง Voice น้ำเสียงจังหวะและการเน้นเสียงเป็นสิ่งสำคัญในการเล่าเรื่องจะช่วยดึงดูดความสนใจและสร้างอารมณ์ให้กับผู้ฟัง ห้า การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟัง การสร้างปฏิสัมพันธ์ การถามคำถามการหยุดให้ผู้ฟังเดาหรือการสร้างความคาดหวังจะช่วยเพิ่มความสนุกสนานและการมีส่วนร่วมของผู้ฟัง การผสมผสานองค์ประกอบเหล่านี้เข้าด้วยกันอย่างลงตัว จะทำให้เรื่องราวของคุณน่าสนใจและดึงดูดผู้ฟังได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมฝึกฝนและพัฒนาฝีมือการเล่าเรื่องของคุณอยู่เสมอ และที่สำคัญคือความสนุกสนานและความหลงใหลในเรื่องราวของคุณเอง จะถ่ายทอดไปยังผู้ฟังได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ขีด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  คิว สิบสาม